เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
จูบปากหน่อยจูบปากหน่อยจูบปาก
ไปเลย
นี่นะครับก็มาแล้วนะครับ <laughs> คู่มวยหยุดโลกอีกหนึ่งคู่นะครับนี่ ก็เป็นมนุษย์ต่างดาว แล้วก็กิหล่อนวาดี้นะครับหรือว่าเพียวพาว ศิษย์พ่อจิมมี่นะครับ
ใครครับ
นี่ครับนี่ก็มีพี่หนุ่มบางกะดีนะครับ
ไม่มีคนดูเลย
พากิหล่อนพี่หนุ่มสวัสดีครับพากิหล่อนมาเปิดตัว
ครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของจิมมี่วาร์ดี้ซึ่งเขาอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อเป็นตัวแทน ครับ
เราอยู่ฝั่งนี้เราก็เลยเป็นธุระให้เขา
อ๋อครับ
ครับ
นี่ไปรับมาจากไหนนะครับพี่หนุ่ม
ให้มาหาที่ร้านครับ
ให้มาที่ร้าน
รอ2 ชั่วโมงฮะ
<laughs> รอนานมากพี่หนุ่มบอก นะครับ เป็นโปรโมเตอร์รองนะครับนี่ก็เป็นเสียสมานอ่ะพี่หนุ่มเชิญครับเชิญข้างบนเลย
มาสักขีพยาน
นี่นะครับนี่นะครับ
มาสักขีพยานอะไรพี่หนุ่มมา
นี่นะครับนี่นะครับดูนะครับคู่มวยหยุดโลกอีกหนึ่งคู่นะครับใน
เอาน้ำจิ้มสักหมื่นนะ
ศึก สมานกาเมนต์นะครับวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับร้านสุขแดนไอดอลนะครับก็มีวันฉลองนะครับเสียสมาน
ได้
เดี๋ยวขยับมาฝั่งนี้คนละก้าวเพราะว่าไฟอะมันตกไฟอะมันตกไม่ตรงกลางอะ
แล้วก็พี่หนุ่มบางกะดีนะครับ
ได้ไหม
ขยับอีกก้าวหนึงอีกก้าวหนึง
พอเปล่าไม่พอหรอก
เอามาจากไหนสิ
รูปร่างนี่ได้เสียเลยนะครับวันนั้นก็จะมีผมนะครับแว่นโคราชนะครับก็ร่วมชกด้วยนะครับ
ไม่พอ สวยเลย
นี่นะครับป้ายข้างหลังนี่มีชื่อผมด้วยนะครับ โคราชชกกับราชสีห์สวัสดิ์สิงห์นะครับ
อากาศมองหน้ากันหน่อย พร้อมนะ
ลงเอาสกิปชกลมหน่อยครับ ยกตรงกลางเลยนะ ชกลมหน่อยชกลม
นี่ครับคู่มวยหยุดโลกนะครับระหว่างกีรอนจิมมี่วาร์ดี้
เดี๋ยว ชกลมหน่อยชกลมทีละคนก่อน
พบกับมนุษย์ต่างดาวศิษย์วันฉลองนะครับ
มดดาวชกลมหน่อย
คู่นี้นี่ได้เจอกันแน่นอนวันที่ 27 นะครับเดิมพันในสถานเมืองนะครับโอ้โหนี่ครับดูลีลาการชก
ชกดีชกดีชกดี
ไม่ธรรมดานะครับ
มวยหน่อย
ทั้งมนุษย์ต่างดาวบอกมีให้1
พอ
ล้านนะครับ
เอา
มาดูว่ากีรอนมีหรือเปล่าเดิมพันตีแน่ตี
เอา
เดี๋ยวดูกิโลวันตี
แน่ตีแน่ กีรอนบอกมีไม่อั้นนะครับมีไม่อั้นมา ล้อมเท่าไหร่ติดเท่านั้นนะครับ ไอ้สู้เจ็บตัวอยู่ค่ายใหญ่นะครับตีแน่ กีรอนนะครับกับมนุษย์ต่างดาว
ก็ฝากเลยนะครับ27นี้นะครับผมก็รายการของเสสมานสุขแดนไหนเล่านะครับชกกันแบบมีติดปลายนวมด้วยนะครับผมครับมีเท่าไหร่
นี่นะครับ มีไม่อั้นบอกเข้าไปเลย
มีไหมครับ
ไม่อั้นนะ
มีไหม เรามีไหมสัก50,000เนาะ
มีครับผมครับผม
ว่ามีเหมือนกัน เจอแน่นอนจับมือหน่อย
ดูว่า
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
จูบปากหน่อยจูบปากหน่อยจูบปาก เอาจูบปากหน่อยจูบปากหน่อยจูบปากหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่นะ ปาก
จูบปากเลย
มองหน้ามองหน้าอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่าเพิ่งยิ้มอ่ะ
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
ไม่ใกล้อ่ะครูมองหน้า มองหน้า ห้ามยิ้มอ่ะ มองหน้ามองตามองตา เจ๊เจอกันแน่นอนครับ27เอาเจ๊เขายกมือ
เย่
สุดยอดสุดยอดไปกินข้าว
ก็สวัสดีครับผมนะครับ ก็เป็นคู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็พี่หนุ่มก็นำทีมนะครับกิหล่อนนะครับ
ผมสวัสดีครับ
ผมก็ขอบคุณเสยสมานนะครับวันที่ 27 นี้นะครับ ผมก็เป็นรายการใหญ่แล้วก็คู่พิเศษอีกคู่หนึ่งคู่ไฮไลท์นะครับ ผมก็มีมนุษย์ต่างดาวนะครับ ผมนะครับเจอกับกิหล่อนนำทีมโดยพี่หนุ่มแล้วก็พี่จิมมี่ไฟแรงนะครับเซียนมวยระดับประเทศนะครับ ผมระหว่างพี่หนุ่มด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะพี่ที่นำทีมกิหล่อนนะครับอาจจะมีติดปลายนมหน่อยนะครับเสียนะครับที่ร้านสุขใดไหนเล่าก็ฝากหน่อยครับ ผมพอชกกันจริงแล้วก็มีเดิมพันด้วยนะครับ ผมก็ฝากพี่หนุ่มบางกะดีด้วยนะครับ
ครับ
อ้าวพี่หนุ่มเราพูดสักหน่อยเรียกกิหล่อนครับ
ก็ผมก็เป็นตัวแทนของจิมมี่วาดี้นะฮะซึ่งเป็นวันนี้เป็นธุระให้เขาติดธุระ ก็ไอ้ซุ่มเก็บตัวอยู่ค่ายใหญ่นะฮะก็ฝากไปถึงมนุษย์ต่างดาวด้วยว่าถ้าซ้อมไม่ถึงนี่ เป็นไงนะฮะ เรียบร้อยนะฮะเขาหรือเราครับ
ถ้าซ้อมไม่ดีเรียบร้อยเลยเหรอ
เขานะ แล้วเดิมพันมีให้เขาไหมพ่อวาดี้มีไหม
50,000
50,000 มี 50,000
50,000 เราสู้นะ50,000
ไม่เราถามเขาหรือยังถามวาดี้หรือยัง
ยังเลยครับ
อ๋อยังเลยนะฮะ
อ่ะขอ
ก็ฝากรายการนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เสียมีอะไรจะฝากรายการคู่นี้ด้วยคู่ไฮไลท์หน่อย
ครับผมก็รายการนี้นะครับก็เหมือนเป็น รายการหลักเลยนะครับเป็นรายการเกิดของมนุษย์ต่างดาวด้วย
ครับ
นะครับที่มาสร้างสีสันตั้งแต่ไฟล์แรก
ครับ
นะครับซึ่งแพ้ให้กับเรียนดาวไป แล้วก็มาไฟล์ที่2 ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของเขานะครับเขาก็เอาชนะฝ้ายเมฆะ
ครับ ครับ ครับ
ได้แชมป์ไปครอง
ครับ
ครับแล้วก็โดยเฉพาะไฟล์ที่3นี่
ครับ
นะก็มาเจอกับพี่หลอนผู้ชกที่ น่าจะเหมาะสมที่สุดนะน้ำหนักได้ผ่านหัวตัวเท่านะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณวันฉลองขอบคุณพี่โจพีเคขอบคุณเสกแขกด้วยครับที่อนุญาตนะครับ
ครับผม ครับ
ในการไลฟ์ในการต่างๆให้วันฉลองแล้วก็นักมวยพีเคมาร่วมสร้างสีสันขอบคุณไปดังไฟนี้ก็คือพี่หนุ่มบางกะดี
ครับ
นะครับที่มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันกับมวยไทยนะครับไก่เดือยมวยไทยเขาเรียกว่ามวยไทย
กล้าด้วยครับ
ต้นกล้าด้วยครับนะครับ
แล้วก็จะมีมวยเสริมเข้ามาอีก5 คู่
ใช่ครับ
5-6 คู่มีแต่พวกยูทูบเบอร์ด้วยครับระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นซองดูกี
ใช่ ครับผม
แล้วก็นักร้องที่คนติดตามเยอะมากอีกคนนึงก็คือเน็กอภิสิทธิ์
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ผู้ชกของก็ตามนะครับผมก็มีอีกหลายคู่นะครับน่าติดตามก็จะมีหลายๆคู่แล้วก็มีต้นใกล้10 คู่อีกด้วยครับผมก็ฝากเลยนะครับ27
ใช่ครับ
นี้นะครับผม
ครับ
มานะครับมาเร็วๆคนไหนอยากมาทานอาหารก็มานะครับมีร้านจุ้มจิมมีทุกอย่างมีอาหารซีฟู้ดทะเลมีหมดนะครับมามีทั้งรถไฟอีกเพิ่งทำเสร็จนะครับก็มารับชมมาเที่ยวมาดูมวยด้วยวันที่ 27 นะครับผมฝากหน่อยนะครับผม
ครับฝากรายการด้วยครับขอบคุณครับ
มีคำถามจากนักข่าวครับมีคำถามจากนักข่าวครับ
เออ เป็นมวยคู่เดิมพันถูกไหมคะ
ครับ
ตั้งต้นไว้ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อก็เบื้องต้นก็50,000เนาะ
50,000
50,000ครับ
50,000ค่ะ
กี่ยก
ไอ้พี่เขาบอกมา 50,000นะ
กี่ยกคะ
3 ยกครับ
ยกครับ
สามยกครับไม่มีเสมอครับที่นี่ไม่มีคำว่า
สามยก
ชก3 พัก2
เสมอ
ยกสามพักสองอ่ะมาเป็นไง
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าค่ะถ้าสมมุติว่ามีคนที่เขาอยากจะมีส่วนร่วมในการเดิมพันติดต่อได้ที่คุณหนุ่มไหมคะ
ไม่มีคำว่าเสมอครับ
อ๋อจะแบ่งทางนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
มาเลยฮะ
<laughs>
เหลือเยอะฮะ
ค่ะก็คือตัวกลางก็คือถ้าสมมติว่าอยากมีส่วนร่วมในการเดิมพันก็ติดต่อคุณหนุ่มแล้ว
ครับ ได้ครับ
ได้ครับทางวันฉลองคนไหนต้องการ
ทางวันฉลองได้เลย
ทางนี้ไม่น่าจะมีมานะฮะดูแล้ว
มนุษย์ต่างดาว
นี่ ครับผม
พี่หนุ่มครับนักมวยพี่หนุ่มเนี่ยได้ข่าวว่าต่อยตลอดนะครับที่กองทัพอากาศจริงไหมครับพี่
ครับ กองทัพอากาศต่อยตอนแบบมวยจบฮะต่อย
อ๋อแต่ว่ามีรายการตลอดแต่ว่าขึ้นเวทีบ่อย
เล่นๆกันนะฮะ นั่นแหละฮะนั่นคือการต่อยมวย2 ครั้งในชีวิตเขาฮะ
อันนี้นะหลองว่ามีผลไหมครับนักมวยเราเพิ่งต่อยไปแค่2ไฟต์ได้แชมป์มา
ก็ไม่มีผลลัพธ์แต่ก็อยากให้กินน้ำกระท่อมลงหน่อยเพราะว่า
เขาบอกว่าเขาเลิกแล้วนะ
อย่ากินเยอะมาก เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาอยากกินแทนน้ำก็เบาๆหน่อยนะครับจะได้มันๆหน่อยรายการนี้นะครับผมครับ
แล้วมนุษย์ต่างดาวแล้วครับความรู้สึกมั่นใจไหมถ้าเจอกับกิหล่อนไฟเนี่ยความรู้สึกว่าไงครับ
ครับถ้าตั้งใจซ้อมก็มั่นใจครับผม100%ครับผม
ครบยกไหม น่าจะครบยกไหม3ยกครบไหมเริ่มจะมีเนาะ
ครับผมรอดูบนเวทีครับผม
แล้วคุณกิหล่อนล่ะครับคุณกิหล่อนล่ะครับเจอมนุษย์ต่างดาวเคยเห็นเขาชกไหมครับ
เคยเห็นครับ
ฟอร์มเขาเป็นไงบ้าง ฟอร์มการชกมนุษย์ต่างดาวที่ดูเป็นน่ากลัวไหมหรือว่าธรรมดาในสายตาคุณกิหล่อน
ธรรมดาครับน่ากลัวครับ
อ๋อ
ดูขึ้นเวทีเอาครับ โอ้
อ๋อ
รอขึ้นเวทีเอา
รอขึ้นเวทีเอานะ
ครับผมเอาให้ตายคาทีเลยครับ
โอ้ เอาให้ตายคาที่เลยนะโอ้โห ไม่น่าละครับเรียกร้องหลายบาทนะครับก็นะ
ก็ฝากรายการนี้ด้วยครับ27นี้นะครับผมมาแวะดูมวยรายการนี้ก็ถือว่าสุดยอด
อย่างนี้คนจัดจะมีปัญหาไหมถ้าเกิดมีการตาย
ผมว่าก็ลองถามเสียดู
ตายครับไว้ดิ
ตายเวทีนี้
ครับเราขออนุญาตถูกต้องนะครับแล้วก็มีหน่วยพยาบาลนะครับ ก็ต่อยเต็มที่ไม่มีปัญหาครับ
ครับ
ครับดูแลดูแลครับ
เวทีมาตรฐานนะครับตรงนี้
ครับผม
งั้นก็ฝาก FC ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนเสียสมานแล้วก็พี่หนุ่มบางกะดีนะหลองมันฉลองพีเคแสนชัยมุตตังลาแล้วก็กิหลอนนะครับขอบพระคุณครับเจอกันวัน
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ 27ครับสวัสดีครับ
27เจอกันครับผม
ครับผม
จุบปากเราจุบปากเราจุบปาก เอาจุบปาก
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
จุบปากเราจุบปากเราจุบปาก